วันนี้มีเครื่องสำอางจากแบรนด์เกาหลีนะคะ Coringco มารีวิวค่ะ ตัวนี้เลยเป็น Eye Palette นะคะ น่ารักมากเขาทำเป็นสมุดโน้ต เปิดมาเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนแบบชื่อสีอย่างนี้ก่อน จริงเปิดมาเป็นแบบนี้
ขั้นตอนทาอายแชโดว์ของ Chicha ง่ายมากๆเลยค่ะ เริ่มจากเอาสีเข้มเนี่ยคัดเบ้าปลายตาก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เอาสีอ่อนเนี่ยมาทาตรงหัวตาค่ะ แล้วก็จะเอาสี glitter เนี่ยทาตรงเปลือกตาก็จะได้แบบนี้เลย
เดี๋ยวเราจะเพิ่มขอบตาล่างนะคะด้วยสีนี้เลย
เพิ่มขอบตาด้วยสีเข้มแบบนี้ค่ะ ตรงปลายตานะคะ
จริงๆสีนี้เอาไว้เป็น blush ทาแก้มก็ได้นะจะเป็นลิปสติกของ Coringco เหมือนกัน Chicha ใช้เป็นเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ สีนี้จะเป็นสีโทนส้มนะ ใช้ลิปของ Coringco ตัวนี้แบบมานานมากสักพักแล้วนะ จะบอกว่าชอบมากว่าปากชุ่มชื้นแล้วก็ให้สีที่แบบเป็นธรรมชาติสวยมาก ตัวลิปอะเขาจะมีความแบบว่าให้ความชุ่มชื้นมากไม่ใช่เนื้อ matte ไปเลย มันจะเป็นมีความแบบว่าฉ่ำวาวความแบบสุขภาพดีนะคะ ก็ส่วน Eye Palette ที่ชาใช้นะคะ ศูนย์สอง เหมือนกันนะ ก็จะใส่พิกัด Eye Palette นะคะ แล้วก็เป็นตัวลิปไว้ในตะกร้าเลย ใครสนใจก็กดสั่งซื้อได้เลยค่ะ แล้วเครื่องสำอางแบรนด์เกาหลีเนี่ยไม่ทำให้ผิดหวังจริงๆเลย